อืม
ก็ไม่ได้คิดอะไร แล้วตื่นเช้าวันนั้นไปฉันอ่าบิณฑบาตเสร็จก็ฉันแล้วก็คุยกับพระพระที่วัดเขาถามหลวงพี่อ้วนถามกับหลวงพี่ทั่ง พระอาจารย์ นอนมาสามคืนเจออะไรไหม คืนแรกเจอรูปตีนเลย คืนสองล่ะก็รูปตีนอีกคืนสามเป็นไงบ้างโอ้โหหมาทั้งตัวเลย เขาบอกเนี่ยก็หัวนอนน่ะสมัยหลวงพ่อผันอยู่อ่ะกุฏิเนี่ยมีเสาตกน้ำมันอยู่ ใครก็อยู่ไม่ได้ใครก็นอนไม่ได้ อาจารย์อยู่ได้เก่งว่ะ ก็เลยบอกว่าในฝันนะเขาให้หวยผมไปด้วย ผมเลยบอกว่าผมจะมาบวชสร้างวัด ให้โยมมางี้ให้หวยฉันดิฉันจะทำบุญให้แล้วก็จะเลี้ยงทุกวัน ก็ให้หวยสามตัวที่หมายถูกกันยกบางเลย กูบิณฑบาตกูเดินบอกแม่งทุกบ้านเลย ตอนนั้นอะไรวะ แปดมั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวศูนย์ แมวห้าหมาหก ศูนย์ศูนย์หกศูนย์หกสาม เออกูจำได้ กูเดินบอกแม่งทุกทุกบ้านเลย อาจารย์งวดนี้ได้เลขอะไรเลขโยมเล่นศูนย์หกสามเลย พวกโยมไอ้พระอาจารย์จากไหนเออนะ เล่นเถอะ วันนั้นหวยออกศูนย์หกสามเช้ากูมาไปบิณฑบาตโอ้โหเงินเต็มบาทเลยกู <laughs> ตกลงกับ